นี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์นะคะ เดี๋ยวเอาเสื้อออกกันดีกว่าดูไม่สวย <laughs> อ่าวันนี้ก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งของร้านนะคะ ก็ยอดขายทะลุทลาย ร้านพวกร้านสปาก็มีใช้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็น ขิงสกัด จะให้ดูกล้องไหนดีเนี่ย ขิงสกัดนะคะ เป็นตัวสลายไขมันเฉพาะส่วนนะคะ จะทาสมมติแขนใหญ่ขาใหญ่ พุงใหญ่ อยากทาตรงไหนให้มันลดทาไปเลยค่ะ ไม่ต้องนวดนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องนวด มันจะร้อน แล้วก็ทำให้ไขมันเราเนี่ยที่แบบสะสมมานานเนี่ยออก ออกไป <laughs> ออกไปให้หมด จะฉี่จะเหงื่อออกอะไรก็มันก็จะออกไปให้หมดนะคะ คราวนี้แขนก็จะเรียวขาก็จะเรียวเล็กนะคะ เราก็มาลองใช้ดูดีกว่า เดี๋ยวจะไม่เชื่อว่ามันจะอันตรายไหมตัวนี้ไม่นะคะ เพราะผ่านออยอนะคะ โอ้ย อันนี้ก็ฉีดมาเลยนะคะ มันจะเป็น ขิงนะคะ ขิงแท้ๆ บางขวดจะมีตะกอนอยู่ข้างล่าง แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่ามันเป็นขิงสกัดแท้นะคะ อยากแขนเล็กก็ทาไปเลย ทาทาทา ทาเช้าเย็นจริงๆจะทาบ่อยเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร ทาไม่ต้องนวดนะคะ ถ้ารู้สึกว่ายังไม่ค่อยร้อนทาเพิ่มเข้าไปอีกค่ะ แต่ว่าถ้าอยากแบบเออค่อยๆร้อน เหมือนเวลาเราซาวน่าอบซาวน่าอย่างเงี้ย อยากค่อยๆร้อน ไม่ได้เร่งรีบก็ทาบางๆได้ค่ะ แค่นี้ละค่ะ หญิงจะมาแค่นี้ละค่ะ